กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยครับผม TeeCross GamePlay นะก็วันนี้ทำรายการถามมาตอบกลับกันอีกแล้วก็อย่างที่ผมได้โพสต์ไปเมื่อวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนี่ยได้โพสต์ไปแล้วก็วันนี้วันอังคารที่มาอัดเพราะว่ารีบๆอัดแล้วก็รีบๆตัด ก็อย่างเหมือนเดิมช่องแฟนผมหมูน้อย Channel ไปติดตามมันด้วยไม่ทำอีกเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยขี้เกียจ
คำถามและอันนี้ก็เป็นถามมาตอบกลับ part ที่12นะก็เดี๋ยวผมจะอ่านตั้งแต่คำถามที่เคยมีคนถามมาคำถามเก่ายันถึงคำถามใหม่เลยนะ คำถามแรกรู้สึกยังไงกับคนที่มีต่อหน้าและลับหลังต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอีกอย่างหนึ่งรู้สึกไงถ้าสำหรับผมก็ไม่โอเคอะต่อหน้าเราดีอย่างหนึ่งแต่ลับหลังเราไปดีอย่างหนึ่งเหมือนแบบต่อหน้ากับพูดเราดีอะไรก็ว่าไปแต่ผมก็ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกคำถามต่อไปอยากอะไรวะ
อยากรู้ว่าย้ายเซิร์ฟทำไมอ่ะ
อยากรู้ว่าย้ายเซิร์ฟทำไมมันเป็นเพราะที่แบบว่าขอลง detail ไว้นะเพราะว่า ประเทศนั้นอ่ะไม่อยากเรียกประเทศเซิร์ฟนั้นอ่ะมันมีคนที่ สุลต่าน OC คือแบบมึงมีเงิน OC ที่แบบว่าซื้อของแบบสบายอ่ะแล้วอย่างหนึ่งคือเซิร์ฟนั้นมันไม่ได้ จำกัดรถว่ารถนี้จะมีแค่10คันในเซิร์ฟนะแต่ R32 R34 R35 ไม่มีแบบเกลื่อนอ่ะใครก็สามารถเติมซื้อกันได้ เฮ้ย
เป็นเรื่องธรรมชาติ
รอผ่านไปก่อน โอเค
รถไปไกลนะแล้วเสียงยังอยู่
มา ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ มันมีแบบว่ายังไงอะ stream snipe แล้วก็ เงินประเทศอะ1 ล้านนะ1 ล้านเท่ากับ100 บาท OC ผมเลยไม่ค่อยโอเคกับ stream snipe สังคมแล้วก็อะไรต่างๆทั้งที่ผมเคยพูดในไลฟ์ไปแล้ว แล้วก็คำถามต่อไปเลย อันนี้แฟนผมไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมย้ายเซิร์ฟทำไม คำถามต่อไปก็อยากรู้ว่าตัวเองดีพอไหม คิดว่าไง
มันก็ต้องไอ้นี่ตัวเองไงว่ารู้ว่าตัวเองดีพอไหม
ผมรู้ว่าตัวเองไม่ดีเว้ยแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดี 100% นะผมรู้ว่าผมเหี้ยไม่เคยบอกใครว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วสำหรับผม
ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนดี
เนี่ยก็เหมือนกันอะคือไม่คิดตัวเองเป็นคนดีถ้าเป็นคนดีจริงคือมึงเรียกว่า พระพุทธเจ้าก็ได้แล้วพระพุทธเจ้าหรือแม่ชีได้แล้วเรียกกูพระพุทธเจ้ากับแม่ชีได้เลย ถ้าคิดว่ากูเป็นคนดีนะคำถามต่อไปก็อะไรพี่ตอบกูหน่อยเคยมีโมเมนต์
หวานหวานกันไหมทั้งสองคน
เรียกว่าไงดีนานๆนานๆทีนานๆทีไม่มีบ้างแหละมันก็มีทุกวันอะแต่นานๆแบบผมนั่งเล่นเกมอยู่ดีก็มาหามันมาขอเคลียร์กูเคลียร์อะไรกับมันคำถามต่อไปนะถามมาว่า
มีบ้าง ทำไมต้องย้ายไปเล่นหลายเซิร์ฟด้วย
อย่างที่บอกไปสังคมแล้วก็โดน stream snipe นะไปต่อ
คิดว่าจะเล่นเซิร์ฟพี่ไฟไปนานๆไหม
ต้องดูด้วยต้องดูก่อนต้องดูแบบไม่อยากตัดสินอะไร 100% ไม่อยากแบบตัดสินว่าวันนี้กูต้องเล่นเซิร์ฟนี้เป็นนานๆไม่อยากตัดสินอะไร 100% ไงถ้าเราไปตัดสินอะไร 100% มันจะเป็นแบบว่าเอ้ยกูต้องอยู่ ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยจนที่แบบวันนึงเราเบื่อแต่เราไปไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ผมก็ยังไม่ตัดสิน 100% ว่าอยู่ไปนานๆแต่ก็ถามว่าอยู่ไหมอยู่เพราะว่ามาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่ก็เล่นสนุกสนุก แล้วก็คำถามต่อไป
รู้สึกดีไหมที่ได้1,000 กว่าซับแล้ว
รู้สึกดีไหมเหรอ ตอนแรกอะดีใจมากตอนแรกดีใจมากจนถึงวันนี้ก็ดีใจก็ขอขอบคุณคนดูนะที่กดซับกดไลค์กดแชร์ให้นะขอบคุณนะก็สนับสนุนผมต่อไปนะครับผมดีใจนะที่ มีคนดูคอยสนับสนุนคอยที่แบบเป็นกำลังใจให้อะไรนู่นนี่นั่น คำถามต่อไป คิดจะกลับไปทำทีมเรนโบว์ไหม ไม่รู้อะอยู่ที่อารมณ์ เพราะว่าผมตอนนี้เรนโบว์อะมันไม่เหมือนที่ผมเคยเล่นแล้วไงมันไม่เหมือนที่แบบ เหมือนมันจำเจมันไม่เหมือนอะไรที่เคยเล่นแล้วเหมือนเมื่อก่อนคำถามต่อไป
พี่เรียนจบอะไรมาเหรอครับ
ผมจบปวช.3 จบปวช.3มาเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับผม จากโรงเรียนพงสวัสดิ์นะ แล้วของอุ้ม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบยังเรียนอยู่เรียนอะไรอยู่ปัญญาวิวัฒน์ ทำงานเซเว่นเรียนไปทำงานไปผมก็จบมาแล้วก็จบมา2 ปี2 ปี 3 ปีแล้ว อายุ21แล้วเยเค
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะ
เคยคิดที่จะทำอย่างอื่นไหม
ทำอย่างอื่นเหรอ ไม่รู้สิถามว่าทำอย่างอื่นไหมก็ทำนะทุกวันนี้ก็เปิดรับสัก ตัดต่อรูปมั่งแต่วิดีโอไม่ได้รับตัดต่อรูปอย่างเดียวเปิดรับสักตัดต่อรูปทำเสื้อ ทำเสื้อแก๊งก็คือทำรับจ้างทำเสื้อในทำเสื้อสูทในแก๊งประเทศแต่ละประเทศใครมาจ้างทำก็ทำแต่ผมจะไม่โพสจะให้มันบอกกันปากต่อปากพอ ถ้าของอุ้มคิดทำอย่างอื่นปะนอกจากนอนกินนอน
ทำ
ทำแบบงานบ้าน <laughs> ทำงานบ้านทุกวันนะคนเนี้ย คำถามต่อไป คำถามต่อไป
ดังแล้วจะลืมคนดูที่ยังดู อยู่ทุกวันนี้ไหม
ดังแล้วจะลืมคนดูไหมไม่เคยแบบลืมคนดูใครคนดูคนไหนดีด้วยผมก็ดีกลับผมเห็นผมในไลฟ์ปะล่ะใครดีด้วยผมดีกลับใครแบบกวนตีนหรือเหี้ยมาผมก็เหี้ยใส่กลับถ้าเกิดอุ้มดังอะจะลืมคนดูวะ
ดังอะไรเขาไม่ได้ทำช่อง
ถ้าสมมติดังพูดอยู่ว่าสมมติ
ไม่ จะลืมคน support เราได้ไง
ทำไมอุ้มไม่ทำช่อง
ขี้เกียจแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวที่เราชอบ
ไอช่องอะ
เราไม่ชอบมานั่งแบบยังไงอะไม่ชอบออกสื่อไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราชอบเป็นคนหลังมากกว่า
ไอตอนแรกอะตอนแรกทำช่องนะบอกว่าอยากทำช่องทำคลิปกินลง Free Fire แต่พอถึงเวลาทำจริงๆทำเสร็จแบบเตรียมช่องเตรียมอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ มันเป็นอย่างเงี้ยแหละคำถามต่อไปมันอาจจะไม่ได้อ่านชื่อนะขอโทษนะครับผมอาจจะไม่ได้อ่านชื่อนะขี้เกียจอ่านชื่อหรือผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกด้วยแหละ คำถามต่อไป อ่านให้หน่อยอุ้ม
เวลาพี่ stream แล้วไม่มีคนดูพี่ท้อไหมครับ แล้วพี่ให้กำลังใจตัวเองยังไงครับ
เวลา live stream แล้วมีคนดูถามว่าท้อไหมมันท้อนะที่แบบว่าคนดูไม่มีอ่ะผมยังลองถามคนดูหรือคนอื่นดูนะหรือลองถามเนี่ยเดี๋ยวจะถามอุ้มด้วย ว่าตัวเอง live stream แล้วไม่มีคนดูรู้สึกไงคนดูเข้ามาดูน้อยมันท้อแต่มันแล้วต้องโฟกัสกับข้างหน้าก่อนโฟกัสกับข้างหน้าเสร็จปุ๊บพอปิดไลฟ์ เราก็ต้องมานั่งคิด แต่บางมีคนดูบางคนให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะที่ให้กำลังใจผมว่านู่นเนี่ยพี่สู้ๆนะครับอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณนะ ก็แบบ ก็อย่างที่อาจารย์ผมบอกที่ผมพูดในไลฟ์นะอาจารย์ผมบอกว่ามันไม่มีหรอกที่ใครมา live stream หรือมาทำอะไรปุ๊บปั้งเลยไม่มี มันไม่มีหรอกต้องจากนอกจากที่มีคน support มาแต่อันนี้ผมไม่มีใคร support เนี่ยนอกจากคนดูที่แบบคอย support ผมก็เลยแบบได้เท่านี้ผมก็เลยโอเค ว่าไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร ก็ทำไปก็เดี๋ยวสู้อีกทีนึง ถ้าเกิดถามอุ้มถ้าแบบ live stream แล้วมีคนดูรู้สึกท้อไหมแล้วให้กำลังใจตัวเองไง
ท้อ
ทำไง
ไม่รู้อะ ในความคิดเขาก็ เลิกทำอะ
ถ้าอุ้มอะถ้าเป็นอุ้มมันจะเลิกทำแต่ผมอะสู้ แบบไม่เป็นไรก็ไปหาอะไรดูไปนั่งคุยกับเพื่อนกับพี่กับน้องนู่นนี่นั่นเข้าไปดิสอาจจะไปนั่งดูหนังฟัง spoil หนังแบบ ให้มันคลายเครียดให้ไม่ให้มันเครียดอะคำถามต่อไปเวลาแหละไอ้ทะเลาะกัน ทะเลาะกับอุ้มบ่อยไหมตั้งแต่คบกันมา
ตั้งแต่คบกันมา
ถามว่า
บ่อย แรกๆอะบ่อยมาก
หลังๆอันนี้ก็ไม่ค่อยทะเลาะกันแล้วเพราะว่ามันแรกๆที่มันทะเลาะกันเพราะว่าอะไรอ่ะมันไม่เข้าใจกันนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ปรับอะไรกันไงแต่หลังๆอ่ะมันเข้าใจกันอ่ะมันปรับนู่นนี่เคมีอะไรนี่นู่น ถามว่าทะเลาะกันมันดีไหมมันก็ดีอย่างเสียอย่าง ข้อดีคือเราได้รู้ว่าเขาอยากจะพูดอะไรออกมาจากใจแต่ข้อเสียคือเราต้องมานั่งเครียดแต่ผมก็ถามว่าทุกวันนี้ทะเลาะกันไหมก็นานๆทีนะโอ้ยแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งปะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง2 เดือนครั้งมั่งอย่างเงี้ย3 เดือนครั้งแบบ
นานๆทีแต่ว่าหนัก
ถ้าทะเลาะทีนึงก็คือหนักเลย นะถ้าทะเลาะทีนึงก็คือหนักแบบนานทีแต่ทะเลาะทีนึงก็คือหนักต้องเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่เข้าใจกันจริงๆต้องอธิบายกันแต่พอเวลาอุ้มอธิบายโอเคผมก็จะตอนนั้นเวลาอุ้มอธิบายผมก็จะหัวร้อนอยู่แหละแต่ก็จะมานั่งคิดทีหลัง เวลาทะเลาะกับแฟนแก้ปัญหายังไงแล้วนึกถึงอะไรถึงเลิกทะเลาะกันได้ ผมแก้ปัญหาโดยที่ว่าอ่ะผมแบบตอนแรกผมทะเลาะกับนางนะแล้วผมก็รอจังหวะหนึ่งให้ตัวผมอะมันเริ่มเย็น แล้ววิธีแก้ปัญหาผมก็คือนึกถึงวันแรกที่เราคบกัน
ตอบว่าพระเอกเลย
เอ้าจริงๆคือไอ้จริงๆนะเว้ยคือแบบ นึกถึงวันแรกที่ผมเอามันมาอยู่ด้วยนึกถึงวันแรกที่ผมเอานางมาอยู่ด้วยเอานางมา อย่างเงี้ยผมก็นึกถึงว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเขาอะมันจะเป็นยังไง ผมนึกถึงนะแบบ ผมมันมีครั้งหนึ่งอะที่ผมนั่งทะเลาะกันหนักมากโดยที่ผมคิดจะฆ่าตัวตายเลยคือที่แบบว่า ไอ้เหี้ยทำไมอุ้มมันทำกับกูอย่างงี้วะนู่นนี่นั่น แล้วผมก็นั่งคิด ถ้ากูไม่มีมันอะ ทุกวันนี้กูจะเป็นยังไงคือกูจะเป็นยังไงกันอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รักมันนะเห็นบ่นเห็นด่าอะไรมันก็ตีมันเล่นกับมันก็รักมันแหละ ไม่เคยคิดที่จะนอกใจอ่ะตั้งแต่ผมคบมาปีกว่าเนี่ยผมไม่รู้ผู้ชายอื่นมีไหมนะผมรู้ผู้ชายอื่นมีไหมนะแต่คู่ผมอะผมไม่เคยนอกใจนางเลยถ้าเกิดอุ้มอะการทะเลาะกันนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกแล้วเพราะอะไรถึงอะไรทำให้เลิกทะเลาะกันได้
นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกหรอ นึกว่าเราเลือกแล้วเราก้าวเข้ามาแล้วอะอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องแบบอะไรยอมได้ก็ยอมแต่ส่วนมากอะเวลาทะเลาะกันอะอุ้มอะเลือกที่จะเงียบมากกว่าเพราะว่าอุ้มเป็นคนที่แบบ ปากหมาพูดอะไรไม่คิดหรอกแบบจะด่าด่าด่าอย่างเดียวแล้วเป็นคนที่แบบพูดแรง นั่นแหละก็เลยเลือกที่จะเงียบมากกว่า
แล้วนึกถึงอะไรเพราะถึงเลิกทะเลาะกันแบบตอนที่ทะเลาะกันอะนึกถึงอะไรถึงเลิกทะเลาะกันได้
นึกถึงหน้ามัน กลัวบ้านพัง
เฮ้ยแต่จริงๆเวลาผมทะเลาะคือแบบของพังนะ พังไปกี่อย่างแล้ววะหูฟัง คีย์บอร์ดเก้าอี้ อะไรอีกอะพัดลมก็เคยพังบางกูเตะพัดลมกระจายเลย พัดลมแล้วก็ ไม่กี่อย่างหรอกในบ้านเนี้ย4 อย่างเท่าที่จำได้คำถามต่อไปเคยทะเลาะกันแล้วจะเลิกกันไหมแล้วทำไงเค
เคย
ยพูดเลยว่าเคยที่แบบว่าแบบมันจะตัดขาดอะไรตอนนั้นอ่ะแล้วพอมานั่งนึกต่างฝ่ายต่างมาขอโทษกันแบบ เขาขอโทษนะนู่นนี่นั่นผมก็มันก็มีส่วนที่ผมด้วยแหละมันมีส่วนที่ผิดที่ผมด้วยผมก็เข้าไปขอโทษนางด้วยนะ คำถามต่อไปก็เป็นคำถามจาก คนไม่ได้มาถามในคลิปนั้นนะแต่มาถามในคลิปประกาศผมมาถามว่า พี่ชอบเล่นเกมอะไรที่สุดครับชอบแนวไหนและเล่นเกมไหนเก่งที่สุดถ้าถามว่าชอบพี่เล่นเกมอะไรทุกวันนี้มีอยู่3เกมที่เล่นอยู่มี FiveM SCUM แล้วก็มอนฮันแล้วชอบเกมแนวไหนชอบเกมเป็นแนว Survival เอาชีวิตรอด ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดนะแล้วเล่นเกมไหนเก่งสุดไม่อยากจะโม้ครับเกมมาริโอกูเล่นเก่งสุดละเอาจริงๆกูพูดเลยกูเล่นเกมมาริโอเก่งสุดอะคือถ้าเกิดผมสามารถ cast เกมมาริโอได้นะคือจะ cast ให้ดูเลยแบบไม่เคยตายไม่ได้ใช้สูตรโกงด้วยแล้วถ้าเกิดอุ้มอะชอบเล่นเกมอะไรชอบเล่นเกมอะไรและเล่นเกมไหนเก่งสุด
ชอบเล่นเกมอะไรเหรอ เกมที่แบบมันไม่เครียดมันไม่กดดันมันไม่ต้องแบบไปอะไรกับใครเงี้ยนั่นแหละ
เกมแนวไหน
พวก สร้างบ้านทำสวน อาจจะดูปัญญาอ่อนหน่อยแต่ว่ามันคลายเครียดนะ
เอ้ยจริง จริงจริงผมก็เล่นผมก็ว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บเงินอะซื้อเกมให้นางเป็นเกม Farm Together จะซื้อให้นางเล่นไม่ก็เกม The Sims แล้วจะเล่นเกมไหนเก่งสุด
ไม่มี
ไม่มี Free Fire เงี้ยยังโดนเด็กด่าเลยอะ RoV ยังโดนแบบเฮ้ยมึงเล่นอะไรอะเฮ้ยมึงทำอะไรแวนมัน ยังโดนด่าอยู่เลยอ่ะ แล้วคำถามต่อไป อะไรพี่อะไรอ่านให้หน่อยดิ
พี่เคารพลุงยังไงมากไหมตอนแรกที่เจอเป็นไง
เคารพลุงไงมากไหม ตอนที่เจอลุงแกนะตอนแรกเจอกับน้าหมีก่อนคุยกับน้าหมีใน Discord ตอนที่ใน Discord ประเทศแต่ยังไม่ค่อยรู้จักลุงแต่พอมารู้จักลุงอ่ะ ก็เคารพลุงเขาเลยเคารพไอ้คนที่อายุเยอะกว่าผมเคารพมากเลยอย่างเช่นลุงน้าหมีพี่เอนดี้เนี้ยสามคนเนี้ยที่ผมรู้จักในดิสนะในกลุ่มเขาพี่ปื้มด้วยถ้าเกิดในกลุ่มลุงอะ3คนแต่ถ้าเกิดในกลุ่มผมอะถ้าเกิดในกลุ่มที่ผมรู้จักมาก็3-4คน
คือ
ถ้าเกิดคนแรกก็คือพี่ปื้มคนที่สองก็คือน้าหมีคนที่สามก็คือลุงคนที่สี่ก็คือพี่อินดี้คือผมเคารพทุกคนอะไม่ว่าใครผมก็เคารพหมด แต่เคารพลุงเขามากไหมเคารพลุงเขามากเลยผมไม่ชอบความคิดลุงเขาที่เขาพูดอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ความคิดน้าหมีกับพี่อินดี้ด้วยชอบคำถามต่อไปทำไมอ่ะโอ้โหคำถามนี้โคตรยาว
ทำไมเบอร์เกอร์เป็นอาหารขยะครับในเมื่อส่วนประกอบของมันมีประโยชน์ทุกอันแต่พอมารวมกันกลายเป็นไม่มีประโยชน์เนาะ ทำไมอ้วน
ถามว่าคำถามเนี้ยมันถามว่ามันมีประโยชน์ไหมกินนานๆทีอ่ะมีประโยชน์เพราะมันมีสารโปรตีนมีไขมันมีผักมีนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ถ้าเกิดกินบ่อยๆอ่ะมันจะทำให้แบบเพราะว่าเบอร์เกอร์เนี่ยผมพูดเลยอันนี้ผมถามว่ารู้มากไหมไม่ได้รู้มากนะแต่เรียนมา เบอร์เกอร์ส่วนผสมหลักจะมีโปรตีนกับไขมันที่เยอะมากส่วนผักกับอย่างอื่นๆแป้งเนี้ยจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดกินบ่อยๆไอโปรตีนกับไขมันเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะไงทำให้อ้วนเลยเขาเรียกว่าเป็นอาหารขยะแต่ถามว่านานๆทีกินอ่ะได้เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่นานๆทีกินอ่ะได้ แต่ถามว่าทุกวันนี้ผมได้กินไหมไม่ได้กินเลยทุกวันนี้กินข้าวน้ำพริกอะไอ้เหี้ยทุกวันนี้กินข้าวกับน้ำพริกอะถามทุกวันนี้อยากกินหมูหันถามอุ้มดิไม่ได้กินทุกวันนี้กินดีสุดก็คือก๋วยเตี๋ยวอะใช่กินดีสุดก็คือก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ได้มาบอกว่าเอ้ยกูจนนู่นนี่นั่นนะคือพวกบ้านผมมาเก็บเงินกัน บ้านผมจะเป็นบ้านที่แบบเก็บเงินกันนะ เพราะว่าสมมติอย่างเช่นเหมือนผมมีเป้าที่ทำนี้ให้คนดูทำเสื้อแจกเกมหรือจะซื้อเกมมีเป้าแล้วอะสามอย่างนี้ก็ต้องเก็บเงินแล้วต้อง มา stream เก็บเงินถ้าเกิดคนดูให้ donate มาก็ดีใจแต่รอลูกค้าเข้ามาสักด้วยแหละ นู่นนี่นั่นว่าไปก็รอก็ถามว่าไม่ได้ขอเงินพ่อแม่ไหมถามอุ้มได้เลยตั้งแต่ผมเรียนจบมาเนี่ยยังไม่ได้ขอพูดจริงๆเลยยังไม่ได้ขอเลยถ้าเวลาจะไปข้างนอกหรือจะไปโรงเรียนอุ้มอ่ะพ่อจะทิ้งเงินไว้ให้อุ้มแล้วถ้าเกิดอุ้มไม่ใช้ผมก็จะเอามาเก็บเพราะว่าผมเอามาเก็บทำอะไรเก็บมาให้คนดูด้วยนู่นนี่นั่นผมเป็นคนแบบแคร์ทุกอย่างอ่ะผมแคร์อุ้มแคร์คนในบ้านแล้วก็โฟกัสทุกคน ผมไม่โฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเรื่อง YouTube ผมโฟกัสไหมผมโฟกัสเพราะว่า ไหนๆครบ1,000 sub แล้วสร้างรายได้ได้แล้วนู่นนี่นั่น ก็อยากให้คนดูสนับสนุนผมอะ และอย่างหนึ่งผมวางแผนไว้ว่าไม่ปีนี้ก็ปีหน้าที่จะทำไม่ปีนี้ก็ปีหน้าที่จะทำคอมเป็นคอมที่เอาไว้ live stream ราคาอยู่ที่ อยู่ราคา ข้างบ้านเขาสร้างข้างบ้านเขาต่อเติมบ้าน อ่ะขอพูดเลยอ่ะไปอย่าพูดเสียงดังนะก็ราคาอยู่ที่ 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาทแหละ 20,000 กว่าบาทตอนแรกอ่ะ 30,000 ผมก็เลยแบบ ทักไปถามพี่เปาพี่เปาครับมีราคาที่ถูกกว่านี้ไหมพี่เปาก็แนะนำราคานี้มา ราคาที่ 20,000 กว่า คำถามต่อไป ถ้าวันหนึ่งมีคนดูน้อยเลยไอ้คน
ไม่มีคนดูเลย
คนไม่
จะถอดใจไหมครับหรือจะทำต่อไปถึงไม่มีคนดูเลยก็ตาม
ถ้าสำหรับผมนะ ไม่มีคนดูเลยท้อใจไหม แรกๆอ่ะตอนแรกก็จะท้อแบบเฮ้ยทำไมคนดูไม่มีวะก็อย่างมีวันหนึ่งที่คนดูถึง2คน3คนเนี้ย ในวันที่ผมมาไลฟ์ตอน4 ทุ่มอ่ะผมว่าโอเคคนดูคงไปนอนแล้วกินในแง่อีกอย่างหนึ่งก็สู้ต่อไป คนเราอ่ะมันท้อได้แต่มันไม่ถอยเว้ย แต่เนี่ยมันท้อแล้วมันถอยไงมันแบบมันท้อมันถอยเลยมันไม่ได้มีความอดทนเหมือนผม
บางเรื่องนะถ้าแบบในสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วเราโดนบังคับทำเนี้ย มันก็จะไม่มีแบบไม่มีความรู้สึกที่อยากทำอ่ะแล้วพอมันล้มเหลวอ่ะเราก็เออท้อดีกว่าถอยเลยดีกว่า
แต่ผมมาก็คือแบบว่าถามอุ้มได้เลยผมท้อหลายครั้งมากเวลาทำ YouTube หรือทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะทำ YouTube หรือเปิดร้านสักผมท้อบ่อยมากแบบ ท้อบ่อยมากตอนแรกอุ้มก็เห็นว่าผมท้อนะเย็นแล้วอยู่ดีๆผ่านไปกี่นาทีวะ ไม่ถึง10 นาทีกูกลับมาดีด ถามอุ้มเลยอุ้มยังคิดว่ากูบ้าหรือเปล่าเลย คือแบบตอนแรกตอนที่ปิดไลฟ์วันนั้นอะไมเกรนแดกนั่งท้อพอแดกยาเสร็จปุ๊บอยู่ดีมาดีดบนที่นอนแบบมาดีดมาเล่นแบบ อะไรก็ไม่รู้มานั่งนอนดูหนังถามอุ้มอุ้มยังแบบว่า มึงเป็นไบโพล่าหรือเปล่าอุ้มยังมองแบบอย่างนั้นเลย ไม่รู้อ่ะคือแบบอ่ะ มันท้อแต่พอเราได้สิ่งอะไรสักอย่างที่แบบมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสู้ใจอ่ะแบบอย่างเช่นได้เห็นหน้าแฟนได้กอดแฟนอย่างเงี้ยหรือคนดูให้กำลังใจ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れな
หรือคนดูให้กำลังใจอ่ะมันก็แบบว่ามันสู้ได้อ่ะนู่นนี่นั่นนะแต่ส่วนมากทุกครั้งเนี่ยที่กูมาถามเนี่ย พอกูเปิดคำถามปุ๊บจะมีกันแต่คำถามกูเลยคำถามกูกับอุ้มอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ดี3ฮะ
น้อยอะดีละ
<laughs> ทำไม ไม่อยากให้ใครถามเยอะ
ไม่รู้ดิ ส่วนมากก็จะถามแต่แบบทะเลาะกันไหมทะเลาะกันไหม
มันมีคำถามหนึ่งบางคำถามว่าพี่จะแต่งงานกันไหมก็พูดเลยว่าแต่งแต่ไม่ใช่ตอนนี้เงินไม่มี อยากมีลูกไหมก็มีเขาไม่เคยมีคนถามมาอยู่นะ พูดเหมือนเดิม มันมีคำถามหนึ่งที่กูอยากจะเคลียร์มากมึงไปรู้มาจากไหนไอ้เตยปากเกร็ด อะ มึงตัวไหนที่ไม่รู้มานะไอ้เหี้ยกูไม่โอเคนะเว้ยมาพูดแบบเตยปากเกร็ดเตยปากเกร็ดไอ้เนี่ยมันไม่รู้อะไรหรอก แต่แฟนเก่ากูบางคนมันรู้แต่นี่มันไม่รู้อะไรมันแค่เพิ่งแบบมาคบกับกู คบกับกูได้ปีกว่ามันไม่รู้เรื่องเตยปากเกร็ดเลยจนมึงมาพูดกันแบบคือใครไอ้นี่ก็ไปสืบข้อมูล อย่างกับโคนันเลยไปสืบข้อมูลแบบเตยปากเกร็ดคือใครแอบถามกูเธอเตยปากเกร็ดคือใครทั้งที่กูนั่งเล่นเกมอยู่
แล้วสรุปคือใคร
ก็เคยพูดไปแล้ว
คือใครล่ะ
คนที
แถ่ แถ
ไม่แถ
แล้วหนึ่ง
พูดตรงนี้เลยคนที่เคยแอบไป เจอกระหึ่มตอนนั้นที่มีแฟนอยู่
จบแค่นั้น
แต่มึงอย่ามาพูดนะขอร้องมันก็ไม่โอเคเหมือนกันอ่ะโอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ผมต่อไปครับไปกดติดตามช่องนี้ด้วยขอย้ำเหมือนเดิมหมูน้อย Channel เดี๋ยวอาจจะมีคลิปอาจจะนะ บ๊ายบาย See you tomorrow see you again โอ
แยกย้าย
้